สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับผมมาสเตอร์จอห์นพบกันอีกครั้งนะครับในแผนกคำสอนมิสซังจันทบุรีนะครับ ครั้งนี้เรามาพบอยู่กับคุณพ่อวีรศักดิ์ยงศรีปณิธานนะครับคุณพ่อจากสังฆมณฑลเชียงใหม่ และเป็นอาจารย์ของผมนะครับเป็นอาจารย์ที่บ้านใหญ่แสงธรรมนะครับวันนี้คุณพ่อก็ มาได้บรรยายเกี่ยวกับ กระแสเรียกในเขตสังฆมณฑลเชียงใหม่นะครับผม
เชียงใหม่
ผมก็มีคำถามมาถามคุณพ่อนะครับว่าคุณพ่อครับ อะไรเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เยาวชนกลุ่มชาติพันธุ์ตอบรับกระแสเรียกแห่งการเป็นนักบวชพระสงฆ์เป็นจำนวนมากในปัจจุบันครับ
ประการแรกนะครับที่ที่บอกว่าสังฆมณฑลเชียงใหม่จึงมีกระแสเรียกเยอะก็เพราะว่าสังฆมณฑลเชียงใหม่ในในตัวบริบทเองเนาะก็อยู่ทางตอนเหนือบรรยากาศของศาสนาก็ยังมีเยอะแล้วก็ความคิดเรื่องเกี่ยวกับการสืบ ต่อความเชื่อส่งต่อไปยังลูกหลานเนี่ยยังมีเยอะโดยเฉพาะบรรดาเยาวชน ยังไม่ได้รับการดึงดูดจาก วัตถุนิยมหรือว่า สนใจในทางโลกเนี่ยยังไม่มากนักฉะนั้นเนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นการที่ความสนใจในเรื่องศาสนายังมีอยู่แล้วก็พร้อมที่จะ ติดตามกระแสเรียกในด้านความเชื่อนี้ยังมีอยู่อันนี้ประการแรกเนาะ
ครับผม
ประการที่สองบรรยากาศแห่งการเป็นพระสงฆ์นักบวชที่เอื้ออำนวยช่วยให้บรรดาเด็กเยาวชนเนี่ย สัมผัสถึงความรักความเมตตาสัมผัสถึงงานอภิบาลที่ บรรดาพระสงฆ์นักบวชได้ทำเนี่ยแหละเด็กเยาวชนเขาเห็น เขาอยากจะรับรู้แล้วก็อยากจะสืบทอด
ครับ
งานที่บรรดาพระสงฆ์นักบวชยังทำเนี่ยก็เป็นการสืบทอดอยากจะให้ศาสนาเนี่ยคงอยู่ตลอดไปอันนี้บรรยากาศของพระสงฆ์และนักบวชที่มีนะครับประการที่สามก็คือพี่น้องสัตบุรุษเองนะครับที่แต่ละครอบครัวก็ส่งเสริมกระแสเรียก
ครับ
โดยเฉพาะนิยมส่งลูกหลานเข้าบ้านเณร โดยการที่พ่อแม่เองก็รู้สึกภาคภูมิใจนะเวลาที่ลูกมาเป็นเณรนะครับแล้วก็เห็นลูกได้เติบโตและยิ่งลูกบวชได้บวชเป็นพระสงฆ์เนี่ยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวและนี่คือคุณค่าที่คิดว่ามันไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าตรงกันข้ามมันช่วยโอกาสทำให้ ตัวแปรตัวหนึ่งนะทำให้สังฆมณฑลเชียงใหม่ก็มีกระแสเรียกเยอะนะครับ
ครับ
ประการสุดท้ายก็คือบรรดาเด็กเยาวชนเองนะครับหลายคนก็กล้าตัดสินใจนะจะติดตามและเลือกเส้นทางที่แตกต่างจากคนอื่นจากเส้นทางที่คนทั่วไปเขาเลือกก็เลือกในเส้นทางนี้ที่จะรักษาศาสนาที่จะจะสืบทอดจิตอารมณ์แห่งความเชื่อความศรัทธาและพร้อมที่จะรับใช้เพื่อพี่น้องในฐานะที่เป็นพระสงฆ์นักบวชในอนาคต
ครับขอบคุณครับคุณพ่ออ่าและในโอกาสอ่างานประชุมเซล่าระดับโลกครั้งที่แปดสิบ และก็งานสัมมนาอ่าผู้อภิบาลด้านกระแสเรียกอ่าในครั้งนี้นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ อ่าคุณพ่อเนี่ยอยากฝากข้อคิดอะไรให้กับอ่าบรรดาพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านครับ
รอบนี้ก็เป็นการชุมนุมเซราโลกเนาะครั้งที่แปดสิบ
ครับ
พี่น้องครับที่จริงมันเป็นโอกาสดีนะที่เซราเขาจัดแล้วก็จัดในสังคมณฑลเชียงใหม่ด้วยพวกเราเซราแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องส่งเสริมกระแสเรียก
ครับ
มันเหมือนกับได้รับการกระตุ้นเนาะทั้งโลกนี้เขาเห็นความสำคัญมีผู้คนมากมายกังวลว่ากระแสเรียกจะน้อยลง
ครับ
แต่ตัวเราเองต้องถามตัวเราเองว่าเรากังวลเรื่องนี้ไหมแล้วถ้าเรากังวลแล้วเราทำอะไรฉะนั้นเซราก็เป็นตัวพันธกิจอันหนึ่งนะเป็นกระแสเรียกอันหนึ่งที่จะส่งเสริมกระแสเรียก สำหรับพี่น้อง พ่อคิดว่าเป็นโอกาสดีนะที่เราจะส่งเสริมกระแสเรียกไม่ว่าด้วยการภาวนาหรือการช่วยเหลือสามเณรโดยเฉพาะสามเณรที่ยากจนที่ขาดปัจจัยนี้เพื่อเขาจะได้สามารถ ต่อรับเสียงเรียกของพระเป็นเจ้าได้อย่างอิสระและก็เดินทางโดยไม่มีอุปสรรคพี่น้องมีส่วนร่วมได้อย่างแน่นอนนะครับอยากจะฝากขอให้พี่น้องได้ส่งเสริมกระแสเรียกให้ พี่น้องมีความสุขกับการส่งเสริมกระแสเรียกนี้เหมือนกับทั้งโลกเขาให้ความสนใจ
ครับ ก็ตอนนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อวีรศักดิ์นะครับ
ด้วยความยินดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ